สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้บอกเลยข่าวยังแน่นและช้าไม่ได้ค่ะ เพราะพี่คิมเบอร์รี่พร้อมเคลียร์ประเด็นนี้แล้ว
มีดราม่าร้อนๆของคู่จิ้นคู่จริงสาวคิมเบอร์รี่กับหนุ่มหมากปริญมาเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ หลังหนุ่มหมากโพสต์ภาพฉลองครบรอบ สาม ปีของเจ้าตัวกับสาวคิมแหมเรื่องหวานๆแทนที่จะ happy ด้านมีคนโฟกัสว่าทั้งคู่คบกันก่อนที่สาวคิมจะเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มผู้จัดเจษณัฐพงศ์ร้อนถึงสาวคิมต้องออกโรงมาเคลียร์พร้อมวลีเด็ด
นี่งานรู้ดีอีกแล้ว อันนี้ชมพี่หรือชมใคร คือเอาจริงๆนะคือเราไม่อยากพูดถึงแล้วเพราะว่ามันก็จบไปนานมากแล้วพี่แล้วก็ อืมเขาก็ยังเป็นพี่ที่เราเคารพนับถือนะก็เลยให้มันจบไปดีกว่าแต่ว่าถ้าถามว่าคบซ้อนไหมไม่มีทางอันนี้คือกำลังจะเข้าปีที่สามใช่ที่เรามีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะมันก็เป็นวันที่เป็นวันพิเศษก็ว่าได้อะค่ะแต่ว่าจะเป็นวันครบรอบไหมเป๊ะๆคิมเองก็จำไม่ได้พี่เขาก็จำไม่ได้
เพิ่งผ่านวันเกิดอายุครบ สามสิบหก ปีของคุณนายยังสวยนุ่นวรนุชที่เจ้าตัวบอก happy ดีดีแต่ก็ด้านมีดราม่าซะงั้นเมื่อมีเพจดังลงประเด็นแรงว่าไร้วี่แววหนุ่มต๊อด birthday ภรรยาตัวเองเลยกลายเป็นข่าวอีกระลอกว่าขาเตียงหักหรือเปล่าทำเอาหนุ่มต๊อดเดือดจัดฉะเพจดังคืนอ้าวสาวนุ่นว่าไงคะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ไม่ได้อ่านเลยเพราะช่วงนี้แบบทำงานไม่ได้อ่านเลยค่ะอืม
ค่ะ เหมือนเหมือนเขาค่อนข้างจะโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ทราบอ่ะงั้นต้องไปถามตัวคุณตอคุณตอดเองมากกว่าเพราะไม่รู้จริงๆค่ะเขาสไตล์ผู้ชายมั้งอย่างเงี้ย ค่ะ
เขาค่อนข้างจะฉุน
ก็มี happy birthday กันปกติค่ะค่ะ ถ้าถามดูนุ่นว่าคงไม่มีใครอยากให้ใครมายุ่งเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ คือทั้งนุ่นเอง ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆทุกอย่างก็ก็สงบสุขดีแต่ว่าก็ขอบคุณที่ที่ยังเขียนข่าวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะคะ
จริงๆเขาแบบมีมาแบบมามาพูดให้เราฟังบ้างไหม
ไม่มีเลยอันเนี้ยเพิ่งเห็นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งเห็น
ส่วนหนุ่มผิวเข้มเกรทวรินทร์ก็มีปัญหาให้ไม่สบายใจอยู่เรื่อยเพราะไม่ว่าจะแสดงละครเรื่องไหนก็ต้องมีข่าวกับนางเอกที่เล่นด้วยทุกทีจนหนุ่มเกรทเอ่ยปากเกรงใจเพราะแต่ละคนก็ด้านมีคู่กันหมดแหม่งั้นแบบนี้หนุ่มเกรทก็รีบๆมีสาวตัวจริงนอกจอได้ละมั้ง
ผมไม่มี ผมไม่มีฮะไม่มีไม่มีใครไม่มีใครที่ที่แบบต้องเกรงใจหรือว่าจะต้องอะไรพวกนี้
เขาไม่ว่าหรือ
เป็นได้เรื่อยๆครับผมสามารถเป็นข่าวพวกนี้ได้เรื่อยๆแต่อย่าให้ผมไปเป็นข่าวกับคนมีแฟนแล้วก็พอ เออเออเออ ก็ พอทุกวันนี้พอเรายิ่งทำงานเยอะอะทุกวันนี้เราเวลาที่จะดูแลตัวเองมันก็ยังไม่มีอะเนาะแล้วเวลาที่จะไปไปคุยกับใครมันก็ยิ่งน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
โสดสวยเก่งก็ต้องยกให้นางร้ายหน้าเป๊ะหยกธัญการที่ล่าสุดรวมหุ้นเพื่อนนอกวงการเปิดตัวธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นแหมเพื่อนๆมาแสดงความยินดีกันแน่นร้านแต่อดีตคนรักยิ่งหนุ่มแอมหยกตอบชัดเลยค่ะว่า
ไม่มาหรอกค่ะ ไม่มาหรอกอืมต่างคนต่างอยู่ดีละเขาทราบเขาทราบค่ะเขาทราบเพราะว่าเอออยู่กลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันแล้วก็ไลน์ลงกลุ่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ไม่มีอะไรต้องคุยอะค่ะเขาก็ทำถูกก็ละต่างคนต่างอยู่อืมพูดตรงๆก็ไม่สะดวกใจที่จะชวนด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะยินดีผ่านไลน์แล้วก็เราก็ยินดีอ่านแล้วก็รับฟังแค่นั้นเอง
สาวหยกสดสวยแซ่บๆเช่นเดียวกับนางเอกออร่าทิสาวริธิสาที่สวยวันสวยคืนแต่ก็ไม่วายมีข่าวเมาส์โดนเปรียบเทียบว่าการแสดงยังด้อยกว่านางเอกร่วมช่องกรีนอัษฎาพร
ก็เอ่ออันนี้เราเอ่อเรื่องเรื่องการทำงานเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าใครจะเปรียบเทียบกับใครอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดดีกว่าอืม
มีแบบแอบนอยไหมคะแบบโดนเปรียบเทียบแบบรุ่นเดียวกัน
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยนอยเลยค่ะเรื่องนี้อือฮึ
มีได้แบบพูดคุย
เออจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องการทำงานอะไรแบบเนี้ยคือไม่ไม่เคยคุยอะไรแบบนี้กันเลยอะค่ะส่วนมากก็แบบเหมือนพี่กรีนก็เป็นพี่ที่น่ารักตลอดเจอกันกี่ทีก็แบบไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ
ปิดท้ายที่พระเอกหนุ่มไม้ภัทรเดชบ้างคนนี้ก็ยอมรับเลยว่าถูกถอดจากละครเรื่องสัมปทานหัวใจที่ถูกวางตัวไว้ตั้งแต่แรกจริงส่วนสาเหตุจะใช่ที่มีข่าวว่าสาวปูไปรยานางเอกของเรื่อง request พระเอกเป็นหนุ่มเวียร์หรือเปล่านะ
เหรออันนี้ผมไม่ทราบจริงๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด
แบบนี้มันทำให้เราแบบแอบนอย
ไม่หน่อยครับอืมใครก็อยากเล่นกับพี่เวียอยู่แล้วครับ
แต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้มีการติดต่อเราจริง
จริงจริงแรกๆก็มีคุยไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเล่นสัมปทานหัวใจนะเออแต่สุดท้ายก็ไปเล่นเรื่องนี้ดีกว่าคือทางช่องเนี่ยพอได้ละครมาเขาก็วางตัววางตัววางตัวปั๊บแต่ก็สามารถโยกย้ายได้ถ้ามีคนอื่นที่เหมาะสมมากกว่าแล้วเราเหมาะสมกับเรื่องอื่นอะไรเงี้ย ครับเอาก็เป็นว่าไม่ไม่ไปเล่นเรื่องอื่นแทน
แน่นอย่างที่มิ้งบอกเลยใช่ไหมงั้นช่วงหน้ารอกันแป๊บ มีอีกพรึบ
ค่ะ
ออกนอกวงโคจรหมดลูกดิฉันไปแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะ
แรงครับแรง
มีข่าวว่า return รักเก่ากับพี่ป้องณวัฒน์ไม่รู้ว่างานนี้พี่แก้วจริญญาต้องเคลียร์ชุดใหญ่กับแฟนหนุ่มหรือเปล่าเอ่ย
มีอันต้องเลิกรากันไปอีกคู่แล้วค่ะสำหรับสาวหน้าสวยแก้วจริญญากับไฮโซหนุ่มทายาทปั๊มน้ำมันปอยณพลหลังคบหากันมาได้ประมาณปีครึ่งแหม่กลับมาโสดสวยๆอีกแล้วนะแก้ว
ก็ครึ่งปีแล้วนะคะใช่ ก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าค่ะใช่ก็ขอขอไม่พูดแล้วกัน
แล้วก็มีข่าวกับพี่ท็อปจรณด้วยว่าพี่ท็อปจรณตามจีบเรา
อ๋อ โอ้ยพี่พี่ท็อปนี่คือเป็นพี่น้องกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยค่ะก็ดูไปเรื่อยๆค่ะก็คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะแบบ ย้อน โอ้ย อ๋อ หลายๆคนก็หยอด <laughs> เอ้ยไม่ใช่
ส่วนพิธีกรสาวมั่นกะละแมพัชรศรีหลังปฏิเสธเพื่อนซีวูดดี้เรื่องอุ้มบุญไป ก็ยังไม่รู้ความคืบหน้าใดๆ แม้ว่าหนุ่มวูดดี้จะให้น้องสะใภ้อุ้มบุญแทน แต่ก็ดันมีข่าวอีกว่ากฎหมายยังไม่อนุญาตให้คู่ชายรักชายอุ้มบุญ
เฮ้ยเอาจริงๆคือไม่รู้ในรายละเอียดเลยอะว่าเขาจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคือเลยก็เลยยังไม่รู้ว่านางจะยังไงจะล้มเลิกหรือว่านางจะไปต่อ แล้วถ้าจะไปต่อต้องใครต้องทำหรือว่ามันจะต้องมีขั้นตอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือพอมันผ่านแบบ พ้นดิฉันไปแล้วอะค่ะ ออกจากสารระบบดิฉันไปแล้วเนี่ยออกนอกวงโคจรหมดลูกดิฉันไปแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะ เกี่ยวกับการอุ้มบุญอะไรทั้งสิ้นแต่มันเป็นเรื่องแบบ ที่คนอะถามเยอะมาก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 จริง ซึ่งก็มีขนาดแบบมีคน offer เนี่ยนะ เออ ทางเราคลอดฟรีนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังค่ะ มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นจริงๆนะคะ
หนุ่มตี๋หน้าหล่อเจเจกฤษณภูมิเป็นปลื้มกับกระแสตอบรับซีรีส์เรื่อง I Hate You I Love You Deeper บอกเลยเจ้าตัวไม่มีหวั่นเพราะทำการบ้านอย่างดี เพื่อให้เข้าถึงตัวละครได้แบบอินสุดๆ แม้จะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างแรงพอสมควร
แรงครับแรงไม่เคยรับบทที่แบบว่าแรงขนาดนี้เหมือนกันฮะ
แบบนี้ต่อไปเวลาคนมาเสนอบทก็คือเราจะแบบแรงขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือ
อันนี้ก็ไม่รู้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอ่าทางฝ่าย เอ อาร์ ของนาดาวที่แบบว่าเขาจะเป็นคนคัดกรองบทมาอีกทีก่อนที่มาถึงผมอะไรเงี้ยครับ
ครอบ
แต่ว่าครับ
ทางครอบครัวว่าไงบ้างคะแบบ
ครอบครัวยังไม่ได้คุยกันเรื่องซีรีส์เลยครับแต่ว่าหม่าม้าน่าจะได้ดูแล้วครับ
ท่านว่ายังไงบ้างไหมคะเห็นแล้วแบบพูดถึงยังไงบ้าง
ก็น่าจะเป็นการแสดงอะครับเขาก็คงไม่คิดอะไรมากใช่
เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีงานแน่นไม่ขาดสำหรับสาวน้อยพลอยชมพู ที่ล่าสุดเตรียมมีงาน fan meeting เป็นครั้งแรกในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ส่วน feedback เพลงอาจเป็นเพราะก็ดีดีแต่ไม่วายมีข่าวเมาส์ที่ฟังดูแล้วไม่น่า happy ว่าเดิมพระเอก เอ็ม วี นี้คือหนุ่มเจมส์จิรายุ แต่ฝ่ายชายดัน cancel ไปเพราะกลัวแฟนคลับจะ anti อู้
อันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วเราไม่มีการรู้เลยว่าก่อนหน้านี้จะมีใครมาเป็นพระเอกให้เรา
ไม่ค่ะจริงๆก็เพิ่งมารู้ว่าใครเป็นพระเอกก็คือที่แบบว่า เหมือนกับ confirm จริงๆว่าใครจะมาเป็นพระเอกก็ไม่กี่วันก่อนที่จะถ่ายอะค่ะ
จริงๆข่าวมันออกมาว่าทางเจมส์เขา confirm แล้วแต่อยู่ๆก็แบบ cancel ไปเลยต้องเอาทอยมาแทนอะไร
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะ
ทนกับกระแสตอบรับและยอดวิวที่ถล่มทลายไม่ไหว งานนี้นักร้องรุ่นใหญ่พี่ป้างนครินทร์เลยจัดภาคต่อให้กับมิวสิกวิดีโอเพลงคนมีเสน่ห์ที่คนดูจะได้เห็นจุดจบและบทสรุปอย่างเข้มข้นอะอะอะแต่ได้ข่าวว่า เอ็ม วี ต่อไปพี่ป้างอยากให้ลูกสาวคนสวยมาเล่น เอ็ม วี ให้ หืม เมื่อไหร่ดีคะ
อยากครับแต่ว่าเขาเขาเขาไม่ใช่ทางนี้เขาเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบ ออกมาเป็น front น่ะเขาชอบอยู่ด้านหลังเขาเป็นสไตล์นั้นมากกว่าครับ
แต่ก็มีแววทางด้านเป็นแบบศิลปะวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นทางนั้นมากกว่าครับไอ้เรื่องการแสดงหรือไอ้เรื่องออกมาโชว์เนี่ยเขาบอกกันเลยว่าเขาไม่ชอบ
ถ้าจะให้ฮาถึงทรวงก็ต้องช่วงหน้าค่ะ ฮาลืม
เดี๋ยวลวง อ่ะไอ้บอยโสดเหรออ่ะไอ้บอยโสดเหรออ่ะไอ้บอยโสดเหรอ อ๋อ
โสดแล้วยังฮอตอีกนะคะเนี่ย ก็พี่ทับทิมมาริกาไงคะ ที่บอกกับดาวกระจายว่ามีหนุ่มต่างชาติมารุมจีบเพียบ หืม อิจฉาค่ะ
คือช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะหนุ่มไทยไม่ค่อยจีบแล้วนะเออแต่ว่าจะมีชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ค่ะก็มีมาทักบ้าง อืมก็พอพอประมาณค่ะไม่ไม่ได้ไปนับอะไรเนาะแต่ก็ก็มีมีมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วเราได้คุยกับเขาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
ส่วนมากจะทักทายกันมากกว่าก็จะเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนเพื่อนที่ห่างเหินกันไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทักทายกัน
เรื่องข่าวบันเทิงรายการดาวกระจายของเราไม่เป็นสองรองใคร ยิ่งถ้าเรื่องความฮาบอกเลยชนะเลิศค่ะอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาดูพระเอกหล่อเข้มเกรทวลินทร์ที่ขอแซวเพื่อนซีมีหนวดบอยปกรณ์หลังตัวเองโดนนักข่าวถามว่าจะเป็นโสดไปคู่กับหนุ่มบอยเลยหรือ เท่านั้นแหละงานแฉเพื่อนก็มาซะงั้น
เดี๋ยวล่วง อ่ะไอ้บอยโสดเหรออ่ะไอ้บอยโสดเหรออ่ะไอ้บอยโสดเหรอ อ๋อโสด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 ไม่รู้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเพื่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าไปอย่าให้มันเป็นประเด็นเดี๋ยวมันมาด่าผม ไม่มีอะไรครับทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอก็เห็นเข้าไปถ่ายรูปที่ฟิตเนสอยู่เนี่ย บอยปกรณ์ ฮะ
แฟนคลับพี่กบสุวนันท์ห้ามพลาดกับการฉีกบทบาทชนิดแซ่บเวอร์ ติดตามได้ในรายการดาวกระจายวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากไคยซิสเครื่องประดับจากทอมดิกแอนด์แฮร์รี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้